เฮ้ยพวก Scarecrow นี่มีฮอด้วยเหรอวะ จะทำอะไรระเบิดสะพานหรือเปล่ากูว่าแล้ว ซวยแล้ว เร็ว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  เอาละปล่อยให้แบทแมนจัดการครับ เอาดิ ได้เวลาตายแล้วไอ้แก อ้าวยิงไม่ได้ เขาไม่กลัวความตายหรอกคอยกันให้เขาอยู่ห่าง แล้วนายจะได้ล้างแค้นในไม่ช้าใครวะ มันคือใครวะ เกมภาพดีจัดต้องใช้คอม มันต้องจบคืนนี้ โอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวรถถังมาเต็มเลย เอาแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ มันไม่เข้า
Friend of